แล้วเขาก็บอกว่ามันหวาน
ใช่
แล้ววันนี้จะเลือกไปในส่วนของอะไรคะ
มากจะมาลองดูว่า
อันไหนขายดีคะพี่
พูดอะไร กุหลาบจามุนเหรอ
นี่เหรอ
เออ
ได้ค่ะ
หนูหนูเอาอ่ะขอมึงเลือกเลยเอาอันเนี้ยชิ้นหนึ่ง ขาว
แล้วฝั่งนู้นเหมือนกันปะคะไม่คนละสีเหรอ
มีชิ้นหนึ่ง ชิมชิมชิม สีขาวอันเนี้ย
ใส่มันก็ขาว
จ้ะ เจ็ดสิบห้าบาทอุ๊ย
สิบห้า อุ้ยแล้วพี่คะแล้วอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ เอาอันนี้ชิ้นหนึ่งก็ได้เลยเห็น
อันนี้เหมือนชีสบอลเลยอ่ะ
ขอส่องผมหน่อยว่าเป็นไงโอเค
คุณพร้อมกันหรือยังคะสำหรับภารกิจนี้
ถ่ายถ่ายยัง
นี่ไง เอาเลยจ้ากำลังกดอยู่
เอาเลย
เอาเลยเจ้า
พี่ขอชิม
อุ้ยมันหอมนมนะ
อ่ะเหรออ่ะอ่ะหอมนม
พี่ชิมอันไหนดีวะอันนี้แล้วกันนะ
กินอะไร
หอมนม
เออ แบบนมอ่ะ
อ่ะ สัมผัสแรก
กลิ่นนมหึงเลยอะ
เออ
หึง กลิ่นนมหึง
เป็นไง
อืม นม
อืมกูอร่อยนะ
อร่อยนะ
อร่อยใช่ไหมโอ
อร่อยนะ
มึงอันนี้อร่อย
เค
ของจริง
เหมือนกันอันนี้เลย
เหมือนนมอัดเม็ด
<laughs> เหมือนกันเนาะ
มึงเหมือนนมอัดเม็ดอ่ะมึงชิม
ฮะ
นมอัดเม็ดจิตรลดา
อืมใช่ อุ้ยใช่เลย
นมอัดเม็ดจิตรลดาเลยอันเนี้ย
อร่อย
นี่อร่อย
หวานไม่มากนะ
เออ คือฟังมาเขาชอบบอกว่ามันหวานมาก
กำลังละมุน อืม
กินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่กูว่าอร่อยเลย
อร่อยเลย
กำลังละมุน
สองอันเนี้ยรสชาติเดียวกันขอชิมอันนี้หน่อย
อ่ะจบไปแล้วสองข่าวนี้อ่ะ
เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นมะพร้าว
มะพร้าวเริ่มมะพร้าวสีแดงเลยเหรอพี่
อืม
คุณกูชอบอันนี้ซื้อเพิ่มดีปะ
ซื้อกลับไปกินเหรอจะได้กินจริงหรือเปล่าล่ะ
อันนี้เหมือนขนมไทย
อ่ะลองชิมเมนาลองชิม
อร่อย อืมอร่อยใครบอกไม่อร่อยวะ
เอออร่อยนะชอบนะ
ชอบอันนี้อร่อยมากสองอันเนี้ยอร่อย
เป็นไงเหมือนอะไร
เคยเคยกินโดนัทของอะไรสักอย่างมาที่เป็นแบบมะพร้าวมะพร้าวอ่ะ
อ่าอ่าอ่าเป็น feel นั้น
มึงไม่มีไม่มีชิ้นไหนเลยที่หวานเกินอ่ะ
อ่าจริง
อืมไม่หวานเกินอร่อยหรือว่าเรากินหวาน
ไม่
อืม
แล้วก็ขออันนี้เรียกอะไรไม่รู้
อันนี้อะไรคะคุณพี่
อิมเมตี้
อิเมตี้
เหมือนแป้งทอด
เป็นไง หมันฝรั่งทอดไหม
ก็อร่อย
อันนี้อันนี้ดูแอป
เหมือน ไม่คือมันเหมือนในเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนขนมเหมือนไข่เต่า
อ่าแต่ว่าเป็นแบบเป็นในส่วนของเส้นแบบนี้ไม่ได้เป็น
แต่หวานกว่า
ไม่ได้เป็นกลม
แต่รู้สึกว่ามันแบบมันมาก
ๆอืม
oily
เออเออ อ่ะโอเคอันนี้ตัดออกอันสุดท้าย สีขาว
อันเนี้ยดูน่าจะเป็นสิ่งที่หวานที่สุดเพราะว่ากูมองเข้าไปน้ำเชื่อมมันแฉะออกมาเลย
ใช่ ใช่มันจุ้ยส่งมาเลยเป็นไง
อืมอันนี้อร่อยมาก
ชอบอันเนี้ยถูกต้องที่สุดเป็นไง
อันนี้คือทองหยอด
ทองหยอดแต่เป็นสีขาว
สำหรับกูนะอันนี้อร่อยสุดอร่อยมาก
อร่อยมากจริงให้
เหมือนนมอัดเม็ดจิตรลดา
ทองอร่อย
อืม
ที่หวานน้อยกว่านมอัดเม็ดจิตรลดา
ถูก
อืมอร่อยมากตอนนี้คือกลัวอารมณ์ดีแล้ว
เออ
อ่ะปะจบ
อ่ะไปทุกคนค่ะร้านอยู่ตรงนี้นะเราเดินมากำลังจะไปปากคลองตลาดนะชื่อร้านว่าเพียวเล็ก
ถ้าอยากกินมากินอร่อยมากแนะนำสองอัน
นะคะ
แนะนำอันนี้
เออโอเค
มาอันเดียวกันแหละอร่อย